สวัสดีครับผมวันนี้ครับเราอยู่กับโช้ค Profender FITZ C BYD Dolphin Extended Range นะครับตัว Profender FITZ C ตัวนี้คือตัวท็อปที่สุดเลยสำหรับ Profender ในกลุ่มรถเก๋งนะครับผมสำหรับเจ้าโช้คตัวนี้นะครับจะอยู่ในกลุ่มงบราคาไม่เกิน 30,000 บาทครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าข้างในกล่องนี้มีอะไรบ้างครับ เรามาดูในส่วนของโช้คอัพหน้ากันนะครับสำหรับเจ้าตัว FITZ C ครับในส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นสีเงิน metallic นะครับผมเป็นแบบนี้เลยนะครับขยับขึ้นมาในส่วนของกระบอกด้านล่างนะครับก็จะมีแหวนล็อกนะครับสีแดงตามแบบฉบับของ Profender สีประจำของเขานะครับตัวกระบอกโช้คตัวนี้นะครับ มีขนาด 52 มิลลิเมตรนะครับผมขยับขึ้นมาอีกนิดจะเป็นเรื่องของการปรับระดับ preload ของสปริงครับแหวนตัวล่างเป็นตัวล็อก แหวนตัวบนตัวนี้จะเป็นปรับฐานรองสปริงนะครับเราสามารถปรับระดับ preload ได้ขึ้นอยู่กับสไตล์การขับขี่หรือความต้องการของลูกค้านะครับตัวโช้คนี้ครับแกนมีขนาด 22 มิลลิเมตรนะครับหัวปรับครับมี 16 เลเวลนะครับปรับได้ 16 ระดับเลยก็คือถ้าเราหมุนไปทางขวานะครับก็จะเพิ่มเลเวลในความแข็งมากขึ้นปรับไปทางซ้ายก็จะลดเลเวลนะครับทำให้นุ่มมากขึ้นครับแล้วก็ตัวโช้คตัวนี้จะเป็นระบบ monotube เหมือนกับตัว diff เลยนะครับหลังจากที่เราดูโช้คกันแล้วนะครับเรามาดูในส่วนของสปริงกันบ้างนะครับสปริงของ Profender นะครับก็จะเป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าเป็น Progressive Spring นะครับผมตัวนี้นะครับจะมีขนาดที่สูงกว่าสปริงปกติทั่วไปนะครับเพราะเขาเป็น Progressive เขาเพิ่มจำนวนขดมากกว่าปกตินะครับตัวนี้ก็จะเน้นไปที่ความนุ่มนวลเป็นหลักครับเรามาดูในส่วนของโช้คหลังกันบ้างครับโช้คหลังตัวนี้จะเป็นสีเงินนะครับ Silver Metallic นะครับผมจะเป็นหน้าตาเหมือนกับโช้คหน้าเลยขยับมาอีกนิดนึงครับจะเป็นแหวนปรับ stroke ของโช้คหลังนะครับในส่วนของโช้คครับ เรามาดูที่โช้คตัวนี้กระบอกสังเกตว่าจะใหญ่เท่ากับหน้าเลยตัวนี้ขนาด 52 มิลเท่ากับหน้านะครับจะรับแรงกระแทกได้ดีนะครับตัวกระบอกใหญ่ แกนครับแกนตัวนี้จะเป็นขนาด 14 มิลนะครับผมแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเขายังแถมในเรื่องของยางกันฝุ่นยางกันกระแทกมาให้ด้วยนะครับเรียกว่าใจดีมากๆเลยหลังจากที่เรื่องของตัวแกนโช้คเรื่องโช้คแล้วเนี่ยเรามาดูในส่วนของการปรับระดับการปรับระดับนะครับตัวนี้เขา setting มาให้อยู่ที่ 8 นะครับผมเราสามารถปรับให้นุ่มหรือแข็งมากกว่านี้โดยการปรับที่ตัวนี้นะครับด้านล่างเพราะโช้คตัวนี้เป็นระบบ monotube แบบ upside down ตัวปรับก็จะอยู่ด้านล่างเป็นแบบกลับหัวนะครับถ้าอยากให้นิ่มเราก็ปรับให้เบอร์ลดลงนะครับก็คือตอนแรกอยู่ 8 ก็เป็น 7 6 5 นะครับอันนี้ก็จะนิ่มขึ้นแต่ถ้าเกิดอยากให้แข็งอยากให้ตึงขึ้นเราก็ปรับเป็น 8 9 10 อันนี้ปรับได้จากด้านล่างนะครับหรือว่าเวลาเราปรับเราก็ก้มไปด้านล่างที่ตัวรถได้เลยครับ หลังจากที่เราดูโช้คหลังกันเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูในส่วนของสปริงหลังกันบ้างนะครับสปริงหลังของตัวนี้นะครับก็จะยาวเป็นพิเศษเหมือนกับสปริงหน้าเลยเป็นแบบ progressive spring เพิ่มจำนวนขดพิเศษนะครับเพื่อตัวนี้จะเน้นความนุ่มนวลเป็นหลักนะครับผมเรามาดูในส่วนของการโหลดบ้างการโหลดตัวนี้นะครับสามารถโหลดได้ถึง3เซนติเมตรหรือ30มิลลิเมตรนะครับแต่ถ้าใครไม่ต้องการโหลดนะครับตัวนี้สามารถปรับ standard ความสูงเท่ากับโรงงานมาได้ แต่มีลูกค้าบางคนนะครับจากประสบการณ์ที่เราเคยติดมาคือเขาอยากให้สูงกว่า standard เราก็สามารถปรับสูงขึ้นมาจาก standard ได้อีกนิดหน่อยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากโหลดมากกว่า 3 เซนนะครับหรือ 30มิลลิเมตรนะครับเข้ามาหาเราเราโหลดได้มากกว่านั้นครับและนี่ครับคือทั้งหมดของเจ้า Profender FITZ ตัวนี้นะครับกับราคา 29,245 บาทครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับเรามีโปรโมชั่นผ่อน 0% ให้ 10 เดือนนะครับพร้อมฟรีค่าติดตั้งและตั้งศูนย์นะครับถ้าเกิดอยากได้นุ่มอยากได้หนึบอยากได้นิ่มแข็งสไตล์ไหนนะครับเข้ามาหาเราได้ครับแล้วพบกันครับที่ Level Lab ครับ